ผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เข้าสู่ช่องกวางวิงโมเดลนะครับ วันนี้ผมจะมา unboxing โมเดลเครื่องบินการบินไทยนะครับ เป็นของ Airbus A350-900 นะครับ ก็อันนี้สั่งออนไลน์จากร้านไทยสตูดิโอนะครับใน Shopee นี่ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมา unboxing กันเลยนะครับ ขอวางกล้องก่อนนะครับ เดี๋ยวขยับกล่องหน่อยโอเค ครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูกล่องก่อนนะครับ อันนี้ก็ใต้ข้างล่างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือข้างๆกล่องเขียน The Heart of Aviation นะครับ ส่วนด้านบนก็เหมือนกันกับด้านข้างใต้นะครับ ส่วนหลังกล่องก็จะเขียน Limited Edition นะครับ โอเค แล้วก็เขียนรหัสสินค้า Item No 11896 นะครับ Made in China ร้านไทยสตูดิโอเขาสั่งมาจากจีนแล้วก็เอามาวางขายต่อแค่นี้อ่ะ โอเค ด้านนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูเลยนะ ก็อันนี้ใช้ iPad ถ่ายเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ no โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะ unbox ให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวจะแกะกันเลยนะครับ อันนี้กล่องใหม่ๆนะครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะเนี่ยทุกคน กล่องมันยับนิดหนึ่ง ไม่เป็นไรนะครับ ว้าว อันนี้ยังไม่ได้แกะออกเลยนะ เพิ่งมาแกะตอน unboxing ตอนนี้นี่แหละ ตอนนี้แป๊บนึงดูนาฬิกาก่อน 10:51 หรือเปล่า ไม่นาฬิกานั้นมันเร็วไป15 นาที <laughs> นะครับ ก็อันนี้เป็นของการบินไทยนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ ก็โอเควางกล่อง กล้องถอยมานิดหนึ่งนี่แกะอยู่บนโต๊ะทำงาน ว้าว เสาอากาศล่ะ อ๋อ นี่ไงพลาสติกเซลล์ นี่มันติดกับกล่อง เดี๋ยวมาเอาออกกันเลยนะทุกคน ว้าว สวยมาก Airbus A350-900 อันนี้สั่งตั้งแต่วันที่ 12 มาถึงวันที่ 15 มันเขียนว่าคาดเดาว่าจะมาถึงวันที่ 14 ถึง 16 มันมาถึงวันที่ 15 วันนี้วันที่ 15 มีนาคม ปี 68 ก็เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับ พอดีว่าพลาสติกมันเยอะ กดถูกไหมเนี่ย ถูก โอเค เดี๋ยว ครับก็เก็บกล่องใกล้เสร็จแล้วนะทุกคน เราดูอีกนิดหน่อย ดูโลโก้การบินไทยอีกนิดหน่อยนะครับ ว้าว นี่แหละ ส่วนชื่อก็จะชื่อวิเชียรบุรีนะครับ นี่ แป๊บหนึ่ง โอเค มาละ นี่ฮะ ชื่อวิเชียรบุรี โอ้โห วิงเล็ต นี่แหละสวยมากนะครับ เครื่องยนต์โรลส์รอยซ์แต่ไม่รู้ชื่ออะไรจำไม่ได้ ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ เดี๋ยว นี่ ตรงนี้เขียน thaiairways.com ส่วนชื่อภาษาอังกฤษเดี๋ยวก็จะให้อ่านนะครับ วิเชียรบุรี เดี๋ยวจะหันด้านภาษาไทยให้ดู ซึ่งมันโคตรหนัก กาญจนบุรีหรือวิเชียรบุรีนี่ ไม่เป็นไร อุ้ย กาญจนบุรีนะครับ ไม่ใช่วิเชียรบุรี ตอนนั้นคือแกะออกมาตรวจสอบนะครับ คลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีกราบขอบ